สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับมาพบกับตอนสุดท้ายนะครับนะของนะครับเสือคาบดาบนะครับวันนี้มีมาเปิดประมาณสิบรายการสิบเอ็ดรายการนะครับนะครับก็นะครับหมดชุดนี้ก็นะก็มีของพี่ๆแบ่งลุ้นไปนะครับประมาณโอ้หกเจ็ดลุ้นนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกันนะครับสิบเอ็ดรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับนะฮะของอาเสือคาบดาบนะครับแล้วต่อไปน้องจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะกับ อี พี ที่ผ่านๆมาครับเดี๋ยวมารับชมกันพร้อมกันนะครับถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะสามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันครับ รายการที่หนึ่งครับขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นสิบองค์สิบเอ็ดองค์สุดท้ายแล้วนะครับนะมีพี่ๆขอจองไว้เจ็ดลุ้นนะครับพี่ๆขอจองไว้เจ็ดลุ้นนะครับนะอ่าก็เลยอ่ะจัดให้แล้วกันนะครับนะ พอดีปิ้นมานี่ รายการนี้ครับรายการที่หนึ่งเนื้ออัปปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาธงชาติหน้าหลังคุยพื้นทั้งหน้าและหลังฮะเต็มสูบพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตัวเดียวด้วยหมายเลขเจ็ดฮะรายการนี้เนื้ออัปปาก้าขอที่สามร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งพี่นะฮะคุยหน้าหลังลงยาหน้าหลังพี่นะแค่นี้ก็คุ้มแล้วพี่ชายนะครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วเนาะ ต่อมาครับพี่ชายเรามาดูกันต่อฮะสำหรับรายการที่สองฮะ โอ้โห รายการที่สองเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้ออาบทองพ่นทรายลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบสี่ฮะ เนี่ยรายการนี้นะก็ไหลทองพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะครับนะเอาไปพี่องค์นี้สองร้อยแปดสิบบาทพอสองร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายรับรายการที่สองฮะ ต่อมาครับรายการที่สามโอ้โห รายการที่สามเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาแดงลงยามาสเตอร์พีซเสือข้ามดาบเลี่ยมกรอบท้องสูตรยกสู่หัวซุ้มสิงฮะ นี่ฮะยกหัวซุ้มสิงพี่เลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขอะไรเอ่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้พี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวไปลุ้นดีกว่านะผมให้ไปลุ้นไปลุ้นดีกว่านะครับรายการนี้เปิดเป็นปันนะครับนะพร้อมกรอบนะครับขอที่สี่ร้อยบาทพี่ชายรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นเป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่เปิดออกมารายการนี้เป็นกะไหลทองหรืออาบทองพ่นสายฮะเลขโค้ดเบอร์อยู่ตรงนี้นะพี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามด้วยเนาะหมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวพี่ลงยาเสือนี่ รายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทนะครับนักกะไหลทองมาสององค์เลยพี่ชายยกคู่ผมให้ไปพี่ห้าร้อยบาทยกคู่ห้าร้อยบาทพอพี่กะไหลทองหรืออาบทองพ่นสายครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อสี่กษัตริย์ลายเสือฮะเนื้อสี่กษัตริย์ลายเสือพี่ชายเลข code number หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวฮะนี่ฮะสี่กษัตริย์ลายเสือครับพี่ นี่ฮะสวยงามไหมฮะสวยงามไหมครับเนี่ยรายการที่ห้า นี่ฮะของจริงครับพี่นะยังสวยพี่รายการนี้นะครับขอที่สามร้อยบาทพอฮะสามร้อยบาทพอครับพี่ชายนะกำไรไม่ต้องนะครับกำไรไม่ต้องน้องทัวถั่วให้นะครับรุ่นนี้ราคาจองอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกครับนี่โอ้โห รายการที่หกมาเป็นองค์นี้พี่หน้าหลังด้วยรายการนี้เป็นหน้าหลังนะครับรายการนี้เป็นเนื้อไม้มงคลแกะสลักหัวเสือคาบดาบประกบสองหน้าแล่น้ำมันว่านร้อยแปดชนิดจัดสร้างสี่สิบองค์เลยนะนี่จัดสร้างสี่สิบองค์เลี่ยมกรอบทองสุกพี่นี่ฮะโอ้ เลข code number หมายเลขสิบห้าหรือเปล่านะข้างล่างสิบห้ายี่สิบเก้านี่พี่นี่ครับรายการนี้ครับนะผมขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทขอสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ชายนะครับรายการที่ หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาสายลุงหน้ากากทองแดงผิวลุงเสือคาบนะเสือคาบดาบเต็มระบบพี่นะเสือคาบดาบเต็มระบบนี่ เลข code number หมายเลขยี่สิบหกฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะเสือคาบดาบเต็มระบบนะครับพี่ชายนะครับ รายการนี้นะครับขอแบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาไล่สีหน้ากากชุบทองลงยามาสเตอร์พีซเสือคาบดาบฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับขอสองร้อยห้าสิบบาทพอฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่นะครับรายการที่เก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินคุยพื้นลงยาแดงจีวรส้มนะครับลงยาแดงเสือคาบดาบเต็มระบบเรืองแสงฮะนี่ฮะเสือเรืองแสงนะพี่เลข code number หมายเลขสิบห้าหรือเปล่านะครับนะนี่นะฮะเรืองแสงนะครับเสือเรืองแสงด้านหลังนะครับรายการนี้นะครับคุยพื้นเต็มสูบด้วยนะครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอเอ้ยสองร้อยแปดสิบบาทพอนะครับขออีกสามสิบพี่จัดเต็มสูบแบบนี้นะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินหน้ากากเพชรเสมือนจริงรายการนี้พี่ไปลุ้นเลขเอาดีกว่านะครับไปลุ้นเลขเอาดีกว่าผมให้สามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบฮะต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้ออาบเงินพ่นทรายนะครับลงยาเขียวจีวรส้มขอบกระหนกลงยามัตเตอร์พีซเสือฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสองครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับท้ายคลิปขอที่สองร้อยห้าสิบบาทใครถูกใจปิดกันเข้ามาได้ครับนี่ยกคู่ไม่ได้นะองค์นี้ยกคู่ไม่ได้นะผมจัดพิเศษให้ท้ายคลิปเลยนะครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีแบ่งปันนะครับนะสิบเอ็ดรายการพี่ชายสำหรับ อี พี สุดท้ายของอ่ะรุ่นนี้ครับพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ